วันนี้มีเมนูไข่เจียวมาฝากนะคะทำไข่เจียวเลี้ยงสามี มีใครเคยเป็นไหมคะ เป็นแม่บ้านที่ทำกับข้าวไม่เก่ง แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะคะ เพราะว่าสามีเขาไม่กินอาหารไทยเอง ไม่ได้กินอาหารไทยนี่หมายถึงว่าไม่กินบางอย่างนะคะ อย่างอาหารรสเผ็ดรสจัดอะไรเงี้ยเขากินไม่ได้ เราก็ปรับกันเอา อันนี้ง่ายสุดแล้ว ที่ทำไข่เจียวเพราะว่าเราก็เลิกงานมาเหนื่อยๆเหมือนกัน กับข้าวเราก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วแค่แค่เอามาอุ่นกิน ส่วนกับข้าวเขานี่ไม่มีค่ะ ไม่อยากให้เขากินแค่แบบอาหารแช่แข็งแล้วก็มาทำให้เขากินอย่างนี้แหละค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วย ไข่เจียวไม่ใช่ไม่อร่อยนะคุณ นั่นเข้าข้างตัวเองไปอีก เมนูโปรตีนล้วนๆ โปรตีนจากไข่แล้วก็คาร์บจากข้าว เห็นไหม หน้าตาดูดีเชียว เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วค่ะ เหลืองอ้อยหอม เฮ้กลับด้านกลับด้าน เห็นไหม พอพอกลิ่นหอมๆมาหมาก็มาดูเลย ตามมาแล้วตามมาแล้ว หอมละสิ ฟูขึ้นมาเต็มกระทะเลย ไข่เจียวสี่ฟองสำหรับฝรั่ง สงสัยมันแผ่นใหญ่เกินไป แตกหมดเลย ไม่เป็นไร รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม นี
You Asian?
่
Hmm.
ฝรั่งตักข้าว มีเมียเป็นคนไทยต้องกินข้าวนะจ๊ะ ข้าวไข่เจียว เอาอ้าย กินให้มันอิ่ม นี่แหละ เลี้ยงผัวด้วยไข่
Oh?
Oh,
เจียว
I thought you were keeping half of it for you.
แซ่ บๆ
No, I already.
That's a big onion.